ตอนที่ 21 หรือว่าที่นี่คือสำนักของท่านเย่ วาดภาพ เพียงอักษรพู่กันที่เขียนลวกๆยังแฝงไว้ด้วยจิตกระบี่นับอนันต์เช่นนั้นแล้วภาพที่ผู้อาวุโสท่านนั้นวาดก็คงมิอาจที่จะประมาทได้ หากมีบุญได้ชื่นชมภาพที่ผู้อาวุโสวาดหลักก็มิแน่อาจเป็นโชคของเราก็เป็นได้ คิดถึงตรงนี้นักพรตฉางเสวียนและลู่อู๋ซวงก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันที นักพรตฉางเสวียนเอ่ยพร้อมรอยยิ้มให้แก่องค์หญิงก้าวที่กำลังกวาดพื้นอยู่องค์หญิงก้าวข้าต้องการมาขอพบท่านเย่มิทราบว่าตอนนี้สะดวกหรือไม่ เยี่ยนปิงซินพิจารณาชายชราที่ดูราวกับเซียนตรงหน้าอยู่ครู่หนึ่งหลังจากลังเลเล็กน้อยจึงส่ายหน้าให้พลางกล่าวว่าท่านเย่กำลังวาดภาพอยู่พวกท่านรอสักครู่ก่อนเถิดรอข้ากวาดตรงนี้เสร็จแล้วค่อยเข้าไปด้านในจะดีกว่า เช่นนั้นก็ได้นักพรตฉางเสวียนพยักหน้ายิ้ม ฮ่าฮ่า เขาเป็นถึงเจ้าสำนักดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนมีฝีมือเป็นเลิศฐานะสูงส่งแต่ต่อหน้ายอดฝีมือที่เร้นกายอยู่ที่แห่งนี้แล้วเขารู้ดีว่าตนเองนั้นกระจอกยิ่งนัก ดังนั้นเขาจึงมิกล้าทะนงตนและกระทำสิ่งใดที่จะเป็นการลบหลู่ ทันทีที่พูดจบก็มีบุรุษสวมชุดสีเขียวผู้หนึ่งค่อยๆเดินออกมาจากด้านในร้าน ชายหนุ่มรูปงามดวงตาสงบนิ่งใบหน้าแฝงไว้ด้วยรอยยิ้มผ่อนคลายให้ความรู้สึกดุจดั่งอาบลมในฤดูใบไม้ผลิก็มีปาน ขณะเดียวกันก็มีสุนัขสีดำตัวใหญ่กระโดดออกมาด้วยท่าทางดุดัน แต่เมื่อมันสัมผัสได้ถึงไอพลังที่น่ากลัวที่ออกมาจากกายของนักพรตฉางเสวียนก็ต้องย่นคอหนีพร้อมถอยหลังไปพลางครางออกมาเบา ฮ่าฮ่า ตบะของตาเฒ่าผู้นี้น่ากลัวยิ่งนัก แต่เทียบกับนายท่านแล้วหาเทียบติดไม่ จนกระทั่งเย่ฉางชิงเดินออกมาที่นอกร้านราชันทมินจึงหันไปมองเย่ฉางชิงแล้วหันมาขู่ใส่นักพรตฉางเสวียนและคนอื่นๆทันทีราวกับมีที่พึ่งพาแล้ว ภาพของราชันทมินตรงหน้าแสดงให้เห็นถึงท่าทางของสุนัขที่พึ่งบารมีเจ้าของได้อย่างชัดเจน เจ้าสุนัขใจปลาซิวนี่ทำให้ชื่อราชันทมินต้องเสื่อมเสียจริงๆหลังมองราชันทมินอย่างดูแคลนแล้วเย่ฉางชิงก็อดที่จะสบประมาทในใจมิได้ หน้าขายหน้าชะมัด ด้วยตบะของนักพรตฉางเสวียนและหลิวฉางเหอแล้วย่อมสัมผัสได้ถึงไอพลังจากกายของราชันทมินได้อย่างง่ายดายทำให้ทั้งคู่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย สุนัขดำตัวใหญ่ตัวนั้นเป็นถึงราชาปีศาจเชียวหรือนี่ แม้ร่างกายเหมือนจะได้รับบาดเจ็บมาแต่นี่คือราชาปีศาจตัวจริงเสียงจริง แต่สิ่งที่พวกเขามิเข้าใจก็คือเดิมราชาปีศาจนั้นมีไอปีศาจลึกล้ำแต่ไอปีศาจของราชาปีศาจตนนี้กลับบางเบายิ่งนักรวมทั้งชายหนุ่มตรงหน้าผู้นี้คือผู้ใดกันแน่ถึงได้เลี้ยงราชาปีศาจเป็นสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งได้ หลิวฉางเหอตอนนี้งุนงงสับสนอีกทั้งผู้บำเพ็ญตบะชั้นกลางเช่นเขาก็มีอาจสัมผัสพลังบำเพ็ญเพียรบนกายของชายหนุ่มได้ด้วย หรือว่าจะเป็นผู้เป็นอมตะที่เร้นกายอยู่ที่นี่ คิดถึงตรงนี้หลิวฉางเหอจึงอดที่จะเหลือบมองนักพรตฉางเสวียนมิได้ยิ่งได้ยินน้ำเสียงเมื่อครู่ของนักพรตฉางเสวียนด้วยแล้ว รู้แล้ว ในที่สุดเขาก็รู้แล้ว ชายหนุ่มที่ดูอายุน้อยตรงหน้าความจริงแล้วคือยอดคนที่มีฝีมือเป็นเลิศนั่นเอง ทันใดนั้นหลิวฉางเหอก็รู้สึกเย็นยะเยือกไปทั่วร่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เพราะเมื่อครู่ตอนที่ได้เจอเยี่ยนปิงซินเขาถึงขนาดเกิดจิตสังหารขึ้นมาด้วยซ้ำหากตอนนั้นข้าลงมือจริงๆผลที่จะเกิดขึ้นต่อให้ใช้หัวแม่เท้าคิดก็พอจะนึกออกได้ อึกคิดแล้วหลิวฉางเหอก็อดที่จะกลืนน้ำลายอึกใหญ่พร้อมกับความหวาดกลัวมิได้ องค์หญิงก้าวอยู่ที่นี่ก็หาได้โดนกักขังแต่อย่างใดไม่น่าจะเป็นเพราะยอดฝีมือท่านนี้ต้องการให้คำชี้แนะมากกว่า หากถูกจับตัวไว้จริงหลักก็ยอดคนเช่นนี้ใครจะสู้เขาได้กัน ที่จริงแล้วมิมีความจำเป็นเลยมิเช่นนั้นจะมีผู้ใดขวางผู้อาวุโสท่านนี้ได้เยี่ยงนั้นหรือ ผู้อาวุโสเย่ หลังจากได้เห็นเย่ฉางชิงลู่อู่ซวงก็ก้าวเข้าไปคำนับอย่างนอบน้อมและมีชีวิตชีวาขึ้นทันที เย่ฉางชิงชะงักชั่วครู่ก่อนจะพิจารณานักพรตฉางเสวียนและหลิวฉางเหอที่อยู่ด้านหลังลู่อู่ซวงครู่หนึ่งจากนั้นจึงลอบขมวดคิ้วเล็กน้อย มาจริงๆด้วย แต่ครั้งนี้พาตาเฒ่าอีกสองคนมาด้วยเพราะเหตุใดกัน หรือว่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบอักษรพู่กันเยี่ยงนั้นหรือ แต่หากต้องการจะซื้อภาพพู่กันด้วยเงิน3 เหรียญทองแดงอีกหลักก็ครั้งนี้มิว่าจะพูดเยี่ยงไรข้าก็มิมีทางตกลงเป็นแน่ ท่านเซียนมิได้เจอกันนานเลยนะขอรับ แต่ด้วยฐานะของอีกฝ่ายเย่ฉางชิงจึงจำต้องประสานมือคำนับกลับไปก่อนจะถามกลับพร้อมรอยยิ้มว่ามิทราบว่าทั้งสองท่านนี้คือ ลู่อู๋ซวงหันไปมองยังนักพรตฉางเสวียนพลางแนะนำว่าท่านนี้เป็นผู้อาวุโสในครอบครัวข้าเป็นผู้ที่หลงไหลอักษรพู่กันเช่นเดียวกับข้าก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพอักษรพู่กันของท่านเช่นนั้นจึงตั้งใจมาพบท่านเจ้ากะ นักพรตฉางเสวียนแสดงท่าทางนับถือขึ้นมาทันทีก่อนจะก้าวเข้าไปประสานมือคาราวะเหอฉางเสวียนคาราวะท่านเย่ เย่ฉางชิงมองนักพรตฉางเสวียนด้วยสายตาพิจารณาจากนั้นจึงพยักหน้าเบาๆพร้อมรอยยิ้ม ท่าทางที่โดดเด่นนั้นดูราวกับปรมาจารย์ด้านการเขียนอักษรพู่กันและวาดภาพจริงๆแต่เย่ฉางชิงรู้ว่าการวาดภาพและเขียนอักษรพู่กันของเขานั้นเข้าขั้นบรรลุแล้ว ดังนั้นการที่ผู้เฒ่าเหอฉางเสวียนจะเรียกเขาเช่นนี้ก็นับว่าสมเหตุสมผลแล้วหาได้รู้สึกมีความละอายที่จะรับไม่ แต่เมื่อสายตาของเย่ฉางชิงหันไปทางหลิวฉางเหอก็พบว่าสีหน้าของอีกฝ่ายดูซีดเผือดลงทันทีมีเหงื่อเย็นๆผุดขึ้นมาเต็มหน้าผากของเขา คิดมิถึงว่าผู้เฒ่าท่านนี้แม้จะป่วยไข้ก็ยังอุตส่าห์มาที่นี่อีกช่างมีความตั้งใจยิ่งนัก ดูท่าคงจะหลงไหลในอักษรพู่กันและภาพวาดมากจริงๆคิดดังนั้นเย่ฉางชิงก็รู้สึกดีใจขึ้นมา ลู่อู๋ซวงเหลือบมองหลิวฉางเหอตามสายตาของเย่ฉางชิงพลางเอ่ยแนะนำว่าผู้อาวุโสเย่ท่านนี้คือ แต่เอ่ยได้เพียงสั้นๆแววตาของเยี่ยนปิงซินก็มีประกายบางอย่างแวบผ่านก่อนจะรีบขัดขึ้นว่าท่านเย่เขาเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งในครอบครัวของข้าวันนี้มาเพื่อตามหาข้าเจ้ากะ ด้วยเกรงว่าลู่อู๋ซวงจะเอ่ยถึงฐานะของตนขึ้นมาและเยี่ยนปิงซินเองก็ยังมิอยากไปจากที่นี่เช่นนั้นจึงเอ่ยขัดลู่อู๋ซวงขึ้นมาทันทีอย่างมิได้ลังเลเลยแม้แต่น้อย ลู่อู๋ซวงที่ถูกเยี่ยนปิงซินขัดขึ้นก็นิ้วหน้าเล็กน้อยรู้สึกมิพอใจขึ้นมาอย่างห้ามมิได้แต่นางก็หาได้แสดงออกแต่อย่างใดไม่ อย่างไรเสียก็อยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสเย่ นางรู้ว่าควรข่มอารมณ์เอาไว้มิเช่นนั้นหากทำให้งานของท่านเจ้าสำนักพังก็จะเกิดปัญหาใหญ่ตามมา แต่เมื่อเย่ฉางชิงได้ยินว่าหลิวฉางเหอเป็นผู้อาวุโสในครอบครัวของเยี่ยนปิงซินสายตาจึงฉายแววผิดหวังขึ้นมาโดยมิรู้ตัว ที่แท้ก็ร้อนใจอยากจะรับตัวเยี่ยนปิงซินกลับไปนี่เอง หาได้หลงไหลในอักษรพู่กันของข้าจริงๆไม่ แต่เย่ฉางชิงก็โล่งใจไปมากเขารู้สึกราวกับว่าในที่สุดก็ได้รับการปลดปล่อยเสียทีเพราะเยี่ยนปิงซินอยู่ที่นี่นอกจากกวาดพื้นแล้วก็ซักผ้ามิเป็นทำกับข้าวก็มีได้แต่กับข้าวที่ตัวเขาทำนางกลับกินอย่างอร่อยและหลายวันมานี้เยี่ยนปิงซินทำให้เขาหิวจนนอนไม่หลับมาหลายคืนแล้วแต่เพราะอีกฝ่ายเป็นสตรีบอบบางด้านนอกเมืองเสี่ยวชืออาก็เต็มไปด้วยอันตรายเขาจึงมิอาจใจดำไล่นางไปได้ตอนนี้มีคนในครอบครัวมาหาถึงที่นั่นหมายความว่าในที่สุดเยี่ยนปิงซินก็จะไปจากที่นี่เสียที ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองเย่ฉางชิงพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มก่อนจะเอ่ยเชื้อเชิญว่าในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วเช่นนั้นพวกเราก็เข้าไปคุยกันด้านในเถิด หลังจากเย่ฉางชิงเอ่ยเชิญนักพรตฉางเสวียนและลู่อู๋ซวงรวมทั้งหลิวฉางเหอและเยี่ยนปิงซินก็ตามเข้าไปยังลานด้านหลังร้าน แต่เมื่อนักพรตฉางเสวียนและหลิวฉางเหอที่ตบะค่อนข้างสูงทั้งคู่เข้ามาถึงลานด้านในและเห็นการจัดวางของลานก็ต้องตะลึงทันที ขณะเดียวกันทั้งคู่ก็เกิดความคิดตรงกันว่า หรือว่าที่นี่คือสำนักของท่านเย่เยี่ยงนั้นหรือ